กล่องดวงใจเลยเนี่ย
กล่องดวงใจ เดี๋ยวมาถามเสบินครับว่าทำไมถึงยอม ขายกล่องดวงใจแบ่งให้กับ สิทธิชัยฟาร์มกับเลิศสิริฟาร์มนะครับ เดี๋ยวมาถามกันนะครับสอบถามกันนะครับพี่น้อง
ไม่ได้ซื้อเลยสิริฟาร์ม เห็นไหมลูก
เสบินรู้สึกยังไงรู้สึกยังไงกับ ในการ ขายครั้งนี้นะครับ บอกนิดนึงเดี๋ยวนิดนึงครับนิดนึง
เอาร้องไหมอ่ะ
เสียบินไม่ต้องร้องครับไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องนะครับไม่ต้องร้องนะครับไม่ต้องร้อง นิดนึงนิดนึงนะครับ เราความรู้สึกยังไงในวันนี้นะครับ รู้สึกยังไงครับกับการ
กล่องเลยนะ
กับน้องหงสยามในวันนี้ครับ รู้สึกยังไงครับผม
ก็รู้สึกดีใจนะครับวันนี้ที่ ลูกสาวสุดรัก น้องหงสยาม ที่ได้เลี้ยงมา สร้างชื่อเสียงให้กับ ครอบครัววงตระกูลญาติพี่น้อง เป็นควายตัวรัก ที่ไม่คิด พูดแล้วว่าถ้าได้แกรนด์แชมป์ถ้วยพระราชทานจะไม่ขาย แต่ณวันนี้คือพี่น้อง อยู่ด้วยกันกินด้วยกันมาเป็นเวลา
มึงมันให้
เกือบ7 ปี คนมาให้ในราคา7 ล้านก็ไม่ขายนะครับแต่ ไม่รู้เพราะอะไร เราก็เลย พูดไม่ออก
ดูมันร้องอยู่พี่พงษ์ น้ำตา
ให้พี่น้องด้วยความรักนะครับ ไม่มากค่านะครับแต่มันมากด้วยความหมาย สำหรับ เงิน7 ล้านไม่เลือกเลือกเงินแค่5 ล้าน 3ครับ ให้พี่น้องด้วยหัวใจ สร้างมา ปั้นมา เลี้ยงมา คิดว่าลูกสาวตัวเนี้ย ไปอยู่ คือไปอยู่กับพี่น้องที่เรารัก พี่น้องที่เราผูกพัน เราคิดว่า เรามีของดี เราให้พี่น้องเราก็ให้ของดี ไปสานต่อ ผมสร้างมา ก็